คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง FM 89.5 MHz อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้พี่กลับมา พบกับพี่มิง <laughs> ในหัวข้อ AI กับประเทศไทยนะครับ การใช้งาน AI ในไทยเนี่ยต้องบอกว่ากำลังเติบโตนะครับ โดยกว่า 70-90% ของคนไทยเนี่ยใช้งาน AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ประหยัดเวลาในชีวิตประจำวันและก็งาน โดยเฉพาะ AI พวกงานสร้างสรรค์อย่าง Generative AI อย่างไรก็ตามนะครับ ยังพบช่องว่าง ในการใช้งาน AI เชิงนวัตกรรม โดยสตาร์ทอัพไทยนะครับมีความก้าวหน้า แล้วก็ เติบโตเร็วกว่าบริษัทใหญ่ หมายความว่าบริษัทสตาร์ทอัพขนาดเล็กเนี่ยจะมีการใช้งาน AI ที่มากกว่าบริษัทใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ แต่การเขาบอกแต่การใช้หรือการประยุกต์ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในระดับพื้นฐาน อุปสรรคสำคัญของการที่เป็นประเด็นนี้ก็เพราะว่ามันขาดบุคลากรที่เชี่ยวชาญ โครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ยังขาดการรวบรวมข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับ การพัฒนาบุคลากรและการลงทุนใน AI มันก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลาแบบนี้ก็คือมันเป็นช่วงเริ่มต้นแหละ ซึ่ง ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มมีการใช้ AI ในแง่มุมของความสนุกสนานและการช่วยทำงานให้มันเร็วขึ้นนะครับ แล้ว ถ้าเราพูดถึงการใช้งาน AI ในชีวิตประจำวันและก็งานเนี่ยมันมีมุมไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็เริ่มต้นจากมุมแรกก็คือมุมของการเพิ่มประสิทธิภาพ และก็การประหยัดเวลา คนไทยจำนวนมากนะครับใช้ AI เพื่อช่วยในการทำงานเพิ่มความสะดวกสบาย และก็ประหยัดเวลาพี่มิ้งยกตัวอย่างอย่างเช่น พี่มิ้งอยากจะไปเปิดตลาดใหม่ในกลุ่มของ ธุรกิจใหม่อย่างเช่น Health Tech ก็ได้ พี่มิงก็ใช้ AI เนี่ยในการช่วยสรุปว่าเอ๊ะถ้าเราพูดถึงธุรกิจในกลุ่มของ Health Tech เนี่ยมันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้าง AI ก็ไปหาว่าเอ้ยต้องมีกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มบริษัทที่อุตสาหกรรมที่ทำพวกอุปกรณ์ เขาเรียกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับ หรือเป็นบริษัทยา เป็นบริษัทประกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือยกตัวอย่าง แล้วหลังจากนั้นพี่มิงก็บอกอ่ะโอเค ได้กลุ่มตรงนี้แล้ว ช่วยไปหา ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีบริษัทอะไรบ้างที่น่าสนใจ มีเว็บไซต์ มีอีเมล มีเบอร์โทรติดต่อไหม หรือมีข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดไหม เพื่อที่ทางพี่มิ้งจะให้ฝ่ายขายไปติดต่อเพื่อขายของกับเขาอะไรเงี้ย ซึ่งปัจจุบันนะครับ AI อย่าง Gemini หรือ ChatGPT เนี่ยสามารถทำถึงขนาดเป็นตารางสรุปมาให้เราได้เลย ถึงแม้ว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ complete นัก แต่ว่าก็ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานตรงนี้ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ต้องหาแอดมินหรือตัวเราเองเนี่ยมานั่ง search แล้วก็มากรอกข้อมูลลงตารางกว่าจะได้ครบ 10-20 บริษัทก็อาจจะใช้เวลากันเป็นวันเหมือนกัน แต่พอเราใช้ AI ก็มีเวลาที่เร็วขึ้นนะฮะอาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะครับอ่ะอันนี้คือในมุมของการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็การประหยัดเวลา อีกมุมหนึ่งก็คือมุมของการสร้างสรรค์ การใช้ AI ในการสร้างสรรค์เนื้อหาและการทำงานที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เดี๋ยวนี้มันก็จะมี AI ที่ช่วยแต่งนิยาย AI แต่งนิทานที่เราเห็นกันที่เขาเริ่มทำกันนะครับ หรือ อย่างพี่มิ้งเนี่ยเวลาไปสัมภาษณ์ ใครสักคนหนึ่งแต่ก่อนเราอัดเสียงมาเสร็จเราต้องมานั่งฟังแล้วก็พิมพ์ถอดเทปใช่ไหมครับ ปัจจุบันเราสามารถที่จะให้ AI เนี่ยเอาเสียงที่เรา save มาทั้งหมดนี้ แปลงเป็นข้อความ แล้วเราก็สั่งให้ AI เนี่ยทำการเรียบเรียงสรุปย่อความให้มันได้ตามโจทย์ที่เรากำหนด เช่น ไม่เกิน 1 หน้า A4 เป็นเนื้อหาแนวประมาณนี้ และอยากให้มีแหล่งข้อมูลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพิ่มเข้าไปมันก็จะใส่เข้ามา ซึ่งถามว่า เราก็จะได้บทความบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับการไปสัมภาษณ์จริง แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ complete หรือ smooth มากนัก เพราะว่าตรงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราซึ่งเป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องทำหน้าที่ในการเอามาอ่านและเรียบเรียงให้มันดูสละสลวย และมีการเติมข้อคิดของตัวเราเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกับ AI นะครับ ผู้คนในไทยเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ และการใช้ AI ในการทำงานประจำวันมากขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็ช่วยทำให้มันสะดวกมากขึ้นนะครับ หรือบางคนก็อาจจะถ่ายรูปเสร็จแล้ว เอ้ย รูปมันผมเผ้ายุ่งเหยิงจังเลย ก็อาจจะสั่งให้ AI แต่งภาพอย่างของ Gemini เขาจะมี Nano Banana ที่เข้ามาช่วยในการแต่งภาพซึ่งฮิตมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาอ่ะ อันนี้คือการใช้ AI ในชีวิตประจำวันของคนไทย มาดูการประยุกต์ใช้ AI ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมบ้างมีอะไรบ้าง เช่น เรื่องของการวิเคราะห์และจัดการข้อมูลนะครับ ก็ใช้ AI ในการประมวลผลข้อมูล การพยากรณ์ความเสียหายของเครื่องจักร และการจัดการคลังสินค้า หรือจะเป็นในมุมของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ก็ใช้ AI ในการตรวจสอบและคัดกรองสินค้า และการควบคุมคุณภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ย ก็สามารถใช้ AI ในการจัดการงานเอกสาร แทนการจ้างงานคนเพื่อลดค่าใช้จ่าย และก็เพิ่มกำไรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการตลาดและการบริการลูกค้า สามารถใช้ AI ในการทำ personalized marketing การสำรวจพฤติกรรมของลูกค้าด้วยระบบไฟ Facial Recognition นะครับ หรือการพัฒนาสินค้าได้โดยตรงตามความต้องการนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของระบบอัตโนมัติก็จะเป็นการพูดถึงการใช้หุ่นยนต์เครื่องจักรที่ขับเคลื่อนด้วย AI ในการขนส่งและจัดการคลังสินค้า ความท้าทายและก็อุปสรรคนะครับ ไอพูดถึงคำว่าความท้าทายอุปสรรคนี้คืออะไรบ้างนะมันก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของการขาดผู้เชี่ยวชาญประเทศไทยยังขาดผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ที่สามารถพัฒนาและนำ AI มาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและข้อมูลการเก็บรวบรวมข้อมูลที่สมบูรณ์และมีคุณภาพยังเป็นอุปสรรคต่อการนำ AI มาใช้งานนะครับ แล้วก็พูดถึงการลงทุนและนวัตกรรม บริษัทใหญ่บางส่วนยังลังเลในการลงทุนในเทคโนโลยี AI และการนำ AI มาสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆนะครับรวมถึงการใช้งานในระดับพื้นฐานแม้ว่าธุรกิจจะนำ AI มาใช้แต่ส่วนใหญ่ยังคงใช้งานในระดับพื้นฐานเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานมากกว่าการสร้างนวัตกรรมใหม่ มาพูดถึงโอกาสในการเติบโตกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงโอกาสในการเติบโตมองหลายมุมอย่างเช่นมุมของสตาร์ทอัพไทยเนี่ยก็เป็นผู้นำในการพัฒนาและใช้ AI เชิงนวัตกรรมแซงหน้าบริษัทใหญ่ ในบางด้านแล้วนะครับการลงทุน AI เกี่ยวกับการลงทุนช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมองค์กรควรเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรโครงสร้างพื้นฐานและข้อมูลเพื่อให้พร้อมรับมือกับเทคโนโลยี AI ที่จะเติบโตในอนาคตซึ่งตรงนี้มันต้องทำควบคู่กันไปไม่ใช่ซื้อแต่เทคโนโลยีแต่ไม่พัฒนาคนหรือพัฒนาคนแต่ไม่ลงทุนเทคโนโลยีพื้นฐานหรือไม่เข้ามาจัดการเรื่องของข้อมูลที่มีในบริษัททั้งหมดทั้งมวลมันจะช่วยทำให้ประเทศไทยหรือคนไทยสามารถใช้ AI ในการดำเนินชีวิตและดำเนินธุรกิจไปข้างหน้าได้นั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ฟังเพลงกันไปช่วงหนึ่งนะครับก็กลับมาฟังเรื่องราวของ AI กับคนไทยกันต่อนะครับมีสถิติในการเก็บข้อมูลอยู่หลายๆตัวที่น่าสนใจเขาบอกว่าคนไทยกว่า 70% เนี่ยใช้ AI ในชีวิตประจำวันที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความสะดวกสบายประหยัดเวลาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอันนี้เป็นข้อมูลที่ไปได้มาจากเว็บไซต์ของ frogthailand.com นะครับเขาบอกว่าในยุคที่กระแส AI มาแรงสุดๆและเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเข้าไปลึกล้ำไปอีกขั้นหนึ่งมากกว่า BBDO Bangkok เนี่ยเขาก็มีการเผยผลสำรวจเจาะลึกความคิดเห็นของผู้บริโภคและพฤติกรรมการใช้ AI จากกลุ่มตัวอย่างกว่า 400 คนในกรุงเทพมหานครและก็หัวเมืองใหญ่ๆหลักๆในประเทศนะฮะซึ่งแสดงให้เห็นถึงความคิดความเข้าใจที่มีต่อ AI และพฤติกรรมการนำ AI มาใช้ในชีวิตประจำวันของคนไทยนะครับเขาบอกว่าผลสำรวจการใช้ AI ของคนไทยในปัจจุบันพบว่าคนไทย 73.84% ใช้ประโยชน์จาก AI ในชีวิตประจำวันด้วยเหตุผลว่า AI ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายอันนี้ point สำคัญมากช่วยประหยัดเวลาและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดีขึ้น นอกจากนี้นะครับผลสำรวจยังพบว่าคนที่มีรายได้น้อยกว่า 25,000 บาทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้ประโยชน์จาก AI น้อยกว่าคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 20,000 บาท 25,000 บาทขึ้นไป ก็คือรายได้ระดับกลางขึ้นไปเนี่ยเหมือนกับเป็น first jobber จะเริ่มใช้งานเยอะขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ประเทศไทยยังมีคนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก AI อีกกว่า 25%โดยพบว่าเหตุผลของผู้ชายและผู้หญิงที่ไม่ใช้ AI นั้นต่างกันออกไป โดยเพศหญิงเนี่ยจะกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวเป็นเหตุผลหลักนะครับ 44.23% ในขณะที่เพศชายกังวลเรื่อง AI มีราคาที่สูงเกินไป 32% อันนี้เขาสำรวจมานะครับ แล้วถ้าพูดถึงลำดับเวลาเหตุ5เหตุผลเนี่ย 48.23%เนี่ยก็คือเน้นเรื่องความสะดวกสบาย 40.60% ก็คือช่วยประหยัดเวลา 37.92% ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ 22.48% คือเพิ่มความแม่นยำ และ 18.12% ลดความผิดพลาดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสถิติที่เก็บมานะฮะ เสร็จแล้วถ้ามาดูในแต่ละ generation เขาบอกว่าแต่ละ generation เนี่ยก็มีเรื่องให้ใช้ AI ที่ต่างกันออกไป อย่างกลุ่ม Gen Z และ Gen Y เนี่ยใช้ AI กับการทำงานมากที่สุดก็คืออยู่ที่ 37.5%กับ 35.5%ในขณะที่ Gen X เนี่ยใช้ AI กับเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งก็คือ 35.2%เช่น เทคโนโลยีตรวจจับใบหน้า หรือการตรวจจับอุบัติเหตุภายในบ้าน และนอกจากนี้นะครับ Gen X ยังคงใช้ AI เพื่อสุขภาพและการแพทย์เพิ่มเข้ามาใน 3 อันดับแรกอีกด้วยนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เจอกันมานะฮะ ในขณะที่แบรนด์และภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ AI เนี่ยก็จะมีอย่าง Google ChatGPT Samsung เนี่ยครอง 3 อันดับแบรนด์แรกที่ผู้บริโภคนึกถึงเมื่อพูดถึง AI โดย Google เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักและคุ้นชินเป็นอย่างดี มีอัลกอริทึมอย่าง Google Search ที่มีคนใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้ AI ในการประมวลผลเพื่อหาผลลัพธ์ของการค้นหาที่ตรงตามความต้องการและใกล้เคียงมากที่สุด และก็หลังจากการเปิดตัว Gemini AI Chatbot ของ Google ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะ Google ยังได้มีการนำ AI มาใช้บริการอื่นๆ อย่าง Google Map Gmail Google Workspace Google Meet นะฮะ ส่วน ChatGPT หรือ AI Chatbot เนี่ยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจากค่าย OpenAI ล่าสุดได้สร้างเสียงฮือฮาด้วยการเปิดตัว ChatGPT-4o โมเดลใหม่ล่าสุดที่ฉลาดขึ้นเร็วขึ้น พร้อมเข้าใจแล้วก็โต้ตอบกับมนุษย์ได้ทั้งข้อความภาพและเสียงแบบ Real Time นะครับ อันนี้ก็เขาสำรวจมาในขณะที่ Samsung ในต้นปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย Samsung เปิดตัว Galaxy AI ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของ Samsung พร้อมฟีเจอร์เจ๋งๆ อย่างการแปลภาษาแบบ Real Time และการลบคนออกจากภาพ นอกจากนี้นะฮะ นอกจากสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ เครื่องใช้ในบ้านก็ยังไม่น้อยหน้ามีการนำ AI มาเพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้อยู่อาศัยด้วยกัน เช่น พวกทีวี Samsung กับเทคโนโลยี AI Unscaling นะฮะ อัพภาพชัดขึ้นถึง 8K หรือ AI ในการใส่ในเครื่องซักผ้าอัจฉริยะของ Samsung กับเทคโนโลยี AI Wash ตรวจจับและแยกชนิดของผ้าทำให้มีการซักผ้ามีเขาเรียกทำให้การซักผ้ามีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือจะเป็น AI Energy Saving ที่ช่วยประหยัดพลังงานจากการเรียนรู้พฤติกรรมการใช้ควบคู่กับสภาพแวดล้อมที่ตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ยังคงอยู่ในเรื่องของ AI กันต่อนะครับพูดถึงหลายๆมุมมาแล้ว อันนี้มาเป็นอีกหนึ่งมุมเรื่องของการสนับสนุนและข้อกังวลใจต่อ AI ในปัจจุบันและก็อนาคตนะครับ ผลวิจัยยังพบว่ากว่า 70% ของผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยสนับสนุน การมีอยู่และการพัฒนาของ AI และก็มองว่า AI เนี่ยมีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตอย่างมากในอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้าในส่วนข้อกังวลใจต่อการใช้ AI คนส่วนใหญ่ยังคงกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยความกังวลว่า AI จะมีราคาสูงเกินไปทำให้เกิดการเข้าถึงในบางกลุ่มและไม่ถึงในบางกลุ่มนะฮะ การที่ AI จะสามารถเข้ามาทดแทนแล้วก็แย่งงานมนุษย์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนกังวลนะครับ แล้วถ้า เรามาโฟกัสว่าไทยใช้ AI เป็นยังไงบ้างเนี่ย ถ้าโฟกัสไป ในแต่ละบริษัทนี่เขาบอกว่าสตาร์ทอัพขึ้นแท่นทิ้งห่างบริษัทใหญ่อย่างที่บอกนะฮะ อันนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่ 3 ตุลาที่ผ่านมาเขาบอกว่า Amazon Web Service หรือ AWS ประเทศไทยเนี่ยมีการเผยการศึกษา ที่น่าสนใจว่าคนไทยมีการใช้ AI ในภาคธุรกิจสูงขึ้นถึง 33% นะครับในปีเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนภาพถึงความจริงที่น่ากังวล เพราะว่าเกิดช่องว่างที่กว้างขึ้นระหว่างบริษัทสตาร์ทอัพที่มีความคล่องตัวสูงกับบริษัทขนาดใหญ่ที่ปรับตัวได้ช้ากว่า ซึ่งอาจจะนำไปสู่กระบวนการเศรษฐกิจ 2 ระดับที่นวัตกรรมกระจุกอยู่แค่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแทนนะครับ แม้ว่าภาพรวมการใช้ AI ในไทยจะดูสดใส โดยมีธุรกิจกว่า 600,000 รายนำ AI มาปรับใช้นะฮะ แต่เมื่อเจาะลึกลงไปกลับพบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ เพราะว่าผลการศึกษาชี้ว่าธุรกิจส่วนใหญ่ 72% เนี่ยยังคงใช้ AI ในระดับพื้นฐาน เช่น การปรับปรุงกระบวนการทำงานเพื่อลดต้นทุนมากกว่าการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แต่ในทางกลับกันนะครับ กลุ่มสตาร์ทอัพกลับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากกว่า โดยมีสตาร์ทอัพ 40% กำลังพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆที่ขับเคลื่อนด้วย AI อย่างเต็มรูปแบบ ส่วนฝั่งบริษัทขนาดใหญ่กลับมีแค่ 16% ที่ทำในสิ่งเดียวกันนี้ SME นี่ก็โหไปกันใหญ่เลยมีแค่ 9% เท่านั้น ซึ่งตัวผู้อำนวยการจาก Strand Partner ที่ทำการศึกษาผลสำรวจนี้ก็ชี้เลยว่าการเกิดขึ้นของเศรษฐกิจ AI แบบ 2 ระดับนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบระยะยาวต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเราไม่ควรพิจารณาเพียงตัวเลขการนำ AI มาใช้เท่านั้นเพราะอาจจะทำให้มองข้ามความท้าทายที่แท้จริงที่ธุรกิจไทยจำนวนมากเผชิญอยู่นะครับสำหรับอุปสรรคของช่องว่างนี้เนี่ยค่ะเกิดจากทักษะรายบุคคลและความไม่แน่นอนด้านกฎหมายโดยผลการศึกษาได้ชี้ไปที่ 2 อุปสรรคหลักตามนี้ก็คือ 1. การขาดแคลนทักษะหรือ skill gap เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดโดย 47% ของธุรกิจระบุว่าการขาดบุคลากรที่มีทักษะด้านดิจิทัลและ AI เป็นอุปสรรคสำคัญในการขยายการใช้งานแม้จะมีเทคโนโลยีพร้อมแต่กลับหาคนมาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ได้นะฮะความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบแม้ว่าภาคธุรกิจจะมองว่ากฎระเบียบ AI เนี่ยชัดเจน จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าแต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติตามกฎที่อาจสูงขึ้นในอนาคตนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
กลับมาฟังเรื่องของ 3 แนวทางปลดล็อกศักยภาพ AI ของประเทศไทยกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเศรษฐกิจแบบแยกอย่างที่พี่มิงพูดในช่วงเบรกที่แล้วว่ามันจะกลายเป็น 2 กลุ่มนะ แล้วก็จะช่วยให้ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์จาก AI อย่างเต็มที่ผลการศึกษาเขาก็เลยมีการเสนอ 3 แนวทางสำคัญที่ต้องทำร่วมกันนะฮะมีอะไรบ้างคือ 1. ลงทุนพัฒนาทักษะอย่างตรงจุดด้วยการสร้างโครงการพัฒนาทักษะดิจิทัลที่เจาะจงกับแต่ละอุตสาหกรรมเพื่อสร้างบุคลากรที่พร้อมสำหรับเศรษฐกิจยุค AI ซึ่งอันเนี้ย ที่พี่มิงเคยไปสัมภาษณ์ท่านอธิบดีของกรมพัฒนา ชุมชนเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันก็เป็น point หนึ่งที่จะต้องมีการพัฒนาบุคลากรให้ความสนใจเรื่อง AI มากขึ้นนะก็ต้องรอดูในเชิงของการทำงานจริงว่าเขาจะพัฒนาไปในแง่มุมไหนได้บ้างนะครับส่วนต่อไปก็คือการสร้างกฎระเบียบที่ชัดเจนและเอื้อต่อนวัตกรรมกำหนดกรอบกฎหมายที่คาดการณ์ได้เพื่อให้ภาคธุรกิจกล้าลงทุนและประยุกต์ใช้ AI ในเชิงลึกมากขึ้นเพราะว่าหลายๆบริษัทขนาดใหญ่เขาก็กังวลเรื่องนี้ว่าเอ๊ะถ้าลงทุนไปแล้วเกิดผิดกฎหมายหรือมันไม่คุ้มมันก็เป็นการลงทุนที่สูญเปล่านะครับเขาก็เลยอาจจะมีการชะลอตรงส่วนนี้ก็ต้องให้มีกฎระเบียบที่ชัดเจนขึ้นนะครับ3คือภาครัฐต้องนำก่อนเร่งขับเคลื่อนการใช้ AI ในหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะด้านสาธารณสุขแล้วก็การศึกษาเพื่อเป็นต้นแบบและสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนนะครับผู้จัดการประจำประเทศไทยของ AWS เนี่ยยังกล่าวสรุปว่าธุรกิจในไทยเนี่ยมีความตื่นตัวอย่างมากในการใช้นวัตกรรม AI แต่ รายงานนี้ชี้ให้เห็นว่ายังมีอุปสรรคสำคัญที่ต้องแก้ไขโดยเฉพาะในองค์กรขนาดใหญ่เพื่อรักษาความได้เปรียบในการแข่งขันของประเทศทั้งภาครัฐและภาคอุตสาหกรรมจำเป็นต้องร่วมมือกันอย่างเป็นระบบจริงๆก็มองอีกมุมหนึ่งก็ดีนะมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับบริษัทขนาดเล็กหรือสตาร์ทอัพเนี่ย มีช่องทางที่คุณจะเกิดเพราะไม่งั้นเนี่ยบริษัทขนาดใหญ่เขาก็จะยึดพื้นที่ของเศรษฐกิจของประเทศซะส่วนใหญ่ซึ่งมันกลายเป็นว่าคนเล็กๆอย่างหลายๆคนเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสเกิดก็ถือว่า AI ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้ธุรกิจและเศรษฐกิจของเมืองไทยเนี่ยมันมีการพลิกผันเหมือนยุคของถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือยุคของทีวีซึ่งสมัยก่อนมีไม่กี่ช่องพอมันมีทีวีดิจิตอลเกิดขึ้นมีเคเบิลทีวีมีจานดาวเทียมเกิดขึ้น ธุรกิจของทีวีมันก็เปลี่ยนไปจากเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่า สื่อที่เป็นใหญ่ๆอย่างช่องบางช่องที่เราเคยรู้สึกโหนี่เบอร์หนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็แผ่วๆไปกลายเป็นว่าพอเป็นดิจิตอลมันก็มีสื่อหรือช่องใหม่ๆเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งการเกิดของโซเชียลมีเดียการเกิดของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสื่อบางอย่างก็อาจจะต้องปรับสภาพปรับตัวกันไปก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคนที่ปรับตัวได้ก็สามารถที่จะดำรงอยู่ในโลกใบนี้ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่แข็งแรงแต่ปรับตัวไม่ได้ก็อาจจะตายได้แต่คนที่ไม่ต้องแข็งแรงมากแต่ปรับตัวได้คุณก็สามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาปิดท้ายช่วงสุดท้ายกับข่าวสารที่มาอัปเดตกันบ้างเล็กน้อยนะครับกับข่าวนี้ว่าด้วยการเรื่องของการหลอกลวงนะครับบอกว่าอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกลงทุนหุ้น OR ใช้วิธีเปิดเพจปลอมนะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE เนี่ยออกมาเตือนภัยมิจฉาชีพที่กำลังระบาดหนักบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะการสร้างเพจปลอมหลอกลงทุนซึ่งเคสที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้คือการหลอกลงทุนหุ้น OR ผ่านเพจ Facebook ปลอม กลโกงหลักและแอบอ้างเป็น OR ชวนลงทุนหุ้นเนี่ยมีอย่างไรบ้างเขาบอกว่ามิจฉาชีพได้สร้างเพจ Facebook ที่ชื่อว่า AMZ New Investor Online ขึ้นมาเพื่อยิงโฆษณาชวนเชื่อให้คนทั่วไปเข้ามาลงทุนหุ้น OR โดยอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงซึ่งกระทรวง DE ได้ประสานงานกับทาง OR โดยตรงและได้รับการยืนยันว่าเพจดังกล่าวเป็นของปลอมและ OR ไม่มีนโยบายชักชวนให้ลงทุนหุ้นผ่าน Facebook หรือช่องทางลักษณะนี้โดยเด็ดขาดการกระทำดังกล่าวนะครับเป็นการแอบอ้างเพื่อหลอกเอาเงินและข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่หลงเชื่อนอกจากการหลอกลวงลงทุนหุ้น OR แล้วนะครับกระทรวง DE ยังพบว่าข่าวปลอมเพจหลอกลวงอื่นๆที่คนมักตกเป็นเหยื่อเนี่ยจำนวนมากมันก็มีเพิ่มมากขึ้นเช่น 1. ปลอมตัวเป็นหน่วยงานภาครัฐช่วยคืนเงินโดยสร้างเพจปลอมแอบอ้างเป็นปปง.
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือกระทรวงยุติธรรมหลอกว่าจะช่วยติดตามเงินที่ถูกโกงไปคืนกลับมาให้แต่ต้องให้ข้อมูลส่วนตัวหรือการโอนเงินค่าดำเนินการไปก่อนก็คือหลอกซ้ำหลอกซ้อนนั่นเองนะครับ2ก็คือปลอมตัวปลอมเป็นตลาดหลักทรัพย์หรือว่าเซ็ตเปิดคอร์สสอนเรียนหุ้นฟรีสร้างเพจปลอมโดยใช้ชื่อคล้ายๆกับตลาดหลักทรัพย์เช่นสภาวะตลาดหุ้นความรู้เรื่องหุ้นเพื่อหลอกให้คนแอดไลน์ส่วนตัวและดึงเข้ากลุ่มไลน์เพื่อหลอกให้ลงทุนในที่สุดอันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันจะใช้วิธีการเหมือนกับ เป็นแก๊งเลยเข้ามาหลายๆคนแล้วก็ convince คุยจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องลงทุนและอันเนี้ยน้องของเพื่อนพี่มิงก็เจอมาแล้วนะครับก็หลวมตัวไปเสียเงินเป็นแสนอยู่นะครับ 3. ปลอมตัวเป็นหน่วยงานบริการประชาชนเช่นสร้างบัญชีไลน์ปลอมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อหลอกขอข้อมูลส่วนตัวหรือหลอกให้กดลิงก์อันตรายอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งทั้งนี้การให้ข้อมูลส่วนตัวติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จักที่ไม่ได้อยู่ใน Google Play หรือ App Store เนี่ยหรือการโอนเงินให้กับเพจหรือบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือล้วนแต่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังและอย่าทำทั้งนั้นนะครับมีเขาบอกมันมีความเสี่ยงสูงมากๆที่จะถูกขโมยข้อมูลและเงินในบัญชีจนหมดตัวก็ขอให้ทุกคนตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนเชื่อหรือว่าแชร์ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับส่วนคอมมาจะมีวันที่27นะ27 28 29 30เดือนอะไรล่ะก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเริ่มงงแล้วก็อย่าลืมไปเจอกันได้นะครับส่วนสัปดาห์ที่21ตุลาคมก็จะมีการมอบรางวัล Commart Award ว่าใครบ้าง Product ไหนบ้างที่จะได้รางวัลแบบนี้บ้างนะครับเอาล่ะครับเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม